สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้อยู่กับผม Joyous tv นะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น All Star Tower Defense X ep ที่ สาม กันนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมา เราจะมาทำอะไรกันนะครับ เราจะมา Ascend นะครับผมตัวของฟรีเรนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ทำการปั้น stack สต stack stat stat นะครับ stat นะครับผม นะครับผม ก็เอาไม่มีเงิน ซึ่งซึ่งไอฟรีเรนเนี่ยมันเป็นธาตุสีส้มนะครับ ซึ่งมันจะเหมือนกับที่เราอีโวดราก้อนบอลนะครับ ก็คือสีส้มจะโดนสีแดงนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า Super God โกคูมันก็คง อันนี้คือตาที่หกนะครับผมฟรีเรนผมไม่แน่ใจว่ามันใช้เจ็ดหรือแปดนะ ก็ผมก็วางไปสองตัวนะครับผมแล้วก็ พอเบิ้งเวฟสองเนี่ย เราจะมีเงินสามแสนแล้วก็ทำแบบเดิมกันนะครับผม นี่ครับผม เรียบร้อยครับ เดินได้แค่สามบล็อกตายนะครับผม สามช่องตรงนี้นะครับ ตายเลยนะครับทุกคนห้าสิบเจ็ดวินั่นเองนะ ก็ได้มาอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไม่รู้มีเท่าไหร่นะครับผม อ๋อนี่ไง มันมีออกหนูนะครับว่าเราเนี่ยได้มาหกอันแล้วนะครับ และนี่จะเป็นตาที่เจ็ดผมคิดว่าน่าจะใช้เจ็ดอันนะครับผม เพราะนั้นแล้วเนี่ยเอ้ยไอ้เชี่ยกูวางผิดโอ้กูวางอันนี้เฉยเลย อ่าเดี๋ยวให้ดูครับ stat นะครับผม อ่าดู stat ดู stat นะ ให้ดูเลยนี่ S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  ถ้าเรา ascend นะครับ มันจะเหมือนกับกรณีเดียวกันกับของเมื่อวานนะครับ ก็คือ S S S นะครับผม สาม S นะครับผม เบิ้ลเลยนะทุกคน ก็วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะ จริงๆแล้วผมเนี่ย โอเค เดี๋ยววางตัวกันตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไร เราขายทิ้งไว้ก่อนครับตัวนี้ อ่ะวางยังไงก็ได้ครับ ยังไงเราก็ชนะอยู่ดีนะครับทุกคน เพราะว่าโกคูมันคือ the best นะครับ ของการตบฟรีเลนเลยนะทุกคน โกคูมันตบฟรีเลนสบายเลยนะ ตบง่ายมากทุกคน มีเงินเราก็วางเพิ่มครับทุกคน เอามาไป stun ฟรีเลนอ่ะสวยดีครับอย่างนี้ <laughs> stun ฟรีเลนเนี่ยก็สวยดีครับ สามตัวผมให้สามตัวพอ เห็นไหมก็ยังก็ยังอยู่บล็อกสามอยู่นะ ก็ยังไม่ได้มา โอเคฮะ จบแล้วครับ มีเจ็ดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไป อีโวมันครับ แล้วก็เราจะไปรีวิวทั้งโกคูนะ เมื่อวานผมไม่ได้รีวิวนะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะครับทุกคน ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าลืมนะ แต่ว่า กูไปลง act สองนะทุกคน มันก็เลยนาน โอเคครับ หลังจากที่เมื่อวานผมได้ผิดหวังกับการสุ่มเจ้าสุคุนะกันนะครับผม และตอนนี้เราเหลือพิตตี้อยู่แค่ห้านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเอาเพชรมาเลยนะครับผมยกเพชรมาเลยจะมาสุ่มแม่งนะครับทุกคน พร้อมกับจะเอาโซโลตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะเอาตัวนี้ไปแบกอูคิโอล่านะครับ ให้เพื่อนนะครับทุกคน แล้วก็ให้กับตัวเองด้วยนะ แต่ว่า stat มันยังไม่ดีอ่ะดูดิมันเป็น S มันเป็น B บวกคือแบบมันโง่อ่ะ stat มันโง่ไปหน่อยอ่ะผมว่า damage อ่ะโอเคแต่ว่าผมอ่ะไม่มีที่ล็อกนะแต่ว่าผมมีที่สุ่มอ่ะหกสิบห้าสิบมาเลยนะแต่ว่าแต่ว่าไม่มีที่ล็อกโอเคไม่ต้องใช้ ticket นะเพราะว่าเราเพชรรวยแล้วโอ้โหเราจะได้ตัวที่ห้าใช่ปะนี่นะครับผมโอ้โหแคปหน้าจอก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ขอแคปเลยนะโอเคโอเคได้โซโลมาด้วยนะแต่ว่าจริงๆโซโลผมสุ่มได้แล้วนะทุกคนแต่ว่าผมอุ้ยแหลกแหลกแหลกเลยอีกที่กูแคปหน้าจอแล้วกูแหลกเลยน้องสี่ห้าจึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่าสวยงามนะครับสำหรับสุคุนะนั่นเองสุคุนะเป็นธาตุสีแดงนะครับซึ่งผมจะปั้นสุคุนะด้วยนะเพราะว่าผมเห็นผมเห็นตอนที่ผมอะเก็บของอีโวเจ้าเจ้าโกคูนะเขาเห็นผมเห็นเขาใช้ซูคุนะเขาวางตัวเดียวแล้วเขาชิวเลยอะอุ้ย stat ดี stat stat ได้นะอ๋อใช้ใช้นิ้วคำสาปนะครับเอ้ยไม่ใช่นิ้วนิ้วตีนปะ T O E คือนิ้วนิ้วเท้าปะทุกคนผมไม่ค่อยเก่งกินนะครับทุกคนผมไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นี่ครับเมกาเอ้ยเมสตาฟเนี่ยเห็นไหมผมไม่เก่งกินผมบอกแล้วกูยังอ่านผิดอ่านถูกเลยมาแต่ผมขออนุญาตฟรีเลนนะครับผมดู stat ใช้เงิน ห้าพัน นะครับ Elimination นะครับผมก็คือไปฆ่า เจ็ดห้าห้า โอเคกดเลยตัวที่สองนะครับโอเคครับหลังจากที่ผมไปช่วยยกของมานะครับนั่นแหละครับสิ่งที่เข้าคลิปก็นั่นแหละครับทุกคนอ๋อตู้รีพอดีด้วยเพราะมันสี่โมงแล้วนี่หว่าใช่ไหมตัวนี้คือตัวอะไรผมไม่รู้นะครับแต่ว่าน่าจะมาจากนารูโตะนะก็ดูจากชุดละเพราะว่าตัวนี้มันต้องก็เก่งแต่ว่าต้องเป็นคอรัปอะไรสักอย่างของมันนะผมมี trade เบอร์เบอร์เนอร์อยู่ครับจริงๆน่าจะอ่านว่า trade แล้วนะผมไปดูคลิปมาละจริงๆนะอ่ะเฮ้ยดีเลือดไหลด้วยเหรองั้นต้องเป็นบัตรลัดไหมไม่รู้อะครับทุกคนเฮ้ยหรือว่าจะเป็น corrupt corrupted อ่ะบัตรลัด corrupted Genesis เออว่ะ Genesis มีตัวนึงที่ผมอยากได้นะก็คือมีฮอกนะครับทุกคนผมกำลังเลงอยู่ว่าผมจะลง trial นะแต่ว่าผมไม่มีอะ Template เอ้ยได้ dot damage ดี โอ เอ damage over time แล้วสูน้ำมันเลือดไหลโอเคโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะคือผมหวังน้อยแต่ว่าโกคูอ่ะมันมันมัน dot damage ไม่ได้ทุกคนแต่ว่าผมแต่ว่าได้ cooldown ก็ถือว่าโอเคนะไม่ใช่ cooldown เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอะ speed speed damage I S S second per attack เออใช่ไหมน่าจะเป็น second per attack นะ โอเค หกนาทีละมา เดี๋ยวขอดู challenge ก่อนนะว่ามีอะไรให้ลงบ้างเพราะผมต้องไปฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนอีกแล้วนะ ก็ที่ผมจะลงก็คือ ง่ายๆก็ Jungle Nut กับ จะมีอันนึงก็คือ Flying Enemy ส่วน Random Unit กับ กับ Unsale เนี่ยผมแบบ วิ่ง Unsale ไม่ยากนะ แต่ว่า Random อ่ะมันแอบแบบแอบใช้ดวงแบบ ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าดวงไม่ดีก็ <laughs> นั่นแหละครับ มาเราจะไปลองตัวละครนะครับ ทั้งสองตัวทั้งฟรีเรนแล้วก็โกคูครับจะไปดูว่า skill มันเป็นอย่างไรนะครับทุกคน จะไปรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ไม่เชิงว่ารีวิวแต่น่าเป็นเชิงสะสมมากกว่า อ๋อ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ น่าจะเป็นด่านกันปะ อันนี้น่าเป็น อ๋อ การอีโวนารูโตะ อ๋อ นารูโตะผมก็ว่าจะทำเหมือนกันนะ เพราะว่า stat มัน stat ได้แล้วนะ ถ้าจะอีโวก็อะไรได้แล้วทุกคนเหลือแค่ไปหาผีหาเนี่ยเนี่ย อาจจะเป็น อี พี หน้าหรือเปล่านะครับ แต่ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าซองจินวูจะจองที่นะทุกคน เพราะว่า ตัวมันพร้อมนะทุกคน มันเหลือแค่ไปหามีดนะทุกคน ซึ่งมันจะอยู่ตรง outfit นะครับ แต่ผมยังไม่เคยลงนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะง่ายนะทุกคน เพราะว่า ซองจินวูเป็นสีม่วง ใช่ไหม สีม่วงมันมันโดนสีอะไรวะ มันโดนสีส้มปะ หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน สี ม่วง สีม่วง อ่า เห็นไหม สีม่วงโดนสีส้มนะครับ เท่ากับว่า ผมจะมาเอ้ยไม่ ผมจะสามารถเอาเฟเรนไปกด ใส่ซองจินวูได้นะทุกคน แต่อุนคิโอล่าเนี่ยมันเป็นสีเขียว ผมต้องเอาสีแดงไปกดเหรอ หรือสีอะไรไปกดวะ สีม่วงไปกดดิ หรอใช่ปะ แล้วมันดูไอ้อันนี้ตรงไหนวะ นี่ปะอ๋อไม่ใช่นี่มัน skill tree เออ จะพูดถึง skill tree นะครับ อ่ะ ดูของซองจินวูก่อนแล้วกัน ผมเลือกเป็น damage นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเลือกเป็นอะไรนะ ซึ่งซองจินวูเนี่ย ท่านผู้ชมก็รู้ว่าผมเป็น ผมก็ชอบซองจินวูนะ ซึ่ง ในออสไอไม่ใช่ไออะไรนะอนิเมะ Defender ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะ เป็นตัว secret ตัวแรกที่ผมเล่นนะ แล้วก็ปั้นมันมานะทุกคน ซึ่งใน All Star ผมก็คิดว่าผมก็จะทำแบบนั้นเหมือนกันนะ ก็คือจะปั้นตัวนี้ให้เก่งเหมือนกันนะทุกคน แบบเอาให้เก่งเลย ตอนนี้ผมก็เนี่ยได้แล้ว ก็เลือกเป็น critical บอกว่าเออน่าจะใช่นะ แบบว่า damage คูณสองอ่ะ ก็เอาไปช่วย นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวผมจะอีโวซองจินวู แล้วก็ไปอีโวอุนคิโอล่าต่อนะทุกคน แต่อุนคิโอล่าเนี่ยต้อง stat หน่อยครับ เพราะ stat มาข้างกลาง นะครับทุกคน โอเคได้ หนังว่ายังโอเคนะ แต่เหลือแค่อันเดียวแล้วเหลืออันตรงกลางนะ ผมต้องเอา เอ เอ ให้ได้ทุกช่องอ่ะ เพราะมัน พวกเกมเนี้ย stat ขึ้นง่ายนะ เพราะยิ่งจากสามดาวนี่ผมว่ายิ่งแบบ S เดียวก็พอแล้วนะ S S S ก็ขึ้นไป S S สี่ดาวก็ S S ห้าดาวก็ S S S นะครับทุกคน <coughs> คือผมทำภารกิจหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปลองใน story แล้วกันเนาะ เออ อืม story สี่ route โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะมารีวิวโกคูนั่นเองนะครับผม แต่ว่าผมขออนุญาตขายก่อนนะครับ มาดูกันนะครับผม นี่คือการมาครั้งแรกครับ damage อยู่ที่หกร้อยหนึ่งนะครับผม ก็นี่คือ stat นะครับ แต่ว่าเลเวลผมมันอยู่ที่ สี่สิบแปดนะครับ ซึ่งมันน่าจะ max ที่แปดสิบ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ทุกคนว่า damage สุดๆจะเป็นยังไง โอเค มันตีเป็นซิงเกิลนะครับทุกคน อ่า นี่ก็เหมือนเดิมครับ เป็นการเข้าไปต่อย ต่อไปครับผมจะเป็นท่าต่อไปนะครับ K Blast นะครับทุกคน damage ก็จะเพิ่มขึ้น ระยะจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ เอ่อ second per damage จะลดลงนะครับทุกคน หรือว่าการความเร็วในการโจมตีนั่นเอง damage ต่อวินั่นแหละ เออ จะเป็นการยิงอะไรไม่รู้ออกไปนะ ผมไม่เคยดูดราก้อนบอลนะก็เลยไม่รู้นะว่ามันจะยิงอะไรไป โอเค <coughs> ส่วนตรงนี้จะเป็นของ Ascension นะครับ คือตรงที่เราต้องอัพ แปดพันสองร้อย นะ จริงๆมันจะ max ที่ แปดพันสองร้อย นะทุกคน แต่ว่าท่ามันก็ยังไม่เปลี่ยนนะ อ่ะ นี่มันจะเปลี่ยนท่าละ ก็จะเป็นท่าเดิมอยู่นะทุกคน มีสามท่านะทุกคน สาม move นั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นสีนะทุกคน เห็นไหมสังเกต จะเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสีชมพูนะครับทุกคน damage จะ max อยู่ที่ เก้าพัน เก้าร้อยห้าสิบสอง ใช่ปะ ผมเขียนการจุดเก้าจะรู้ไหมนะ อ่ะ ก็ตีสักหมื่นหนึ่งแล้วกันนะทุกคน แต่จาก อี พี ที่แล้วเนี่ย ที่เราลงไปมันมัน เก้าพันสี่ร้อย นะครับ เพราะว่า damage มันไม่ค่อยเยอะนะ ก็เป็นการชาร์จพลังออกไปนะครับผม เป็นซุปร่าง god ทุกคน ก็ประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับ โหดมากๆ เป็นตัวแบก story สามนะครับ เป็นตัวแบก challenge story สามนั่นแหละ เออ เป็นตัวแบกเลยนะคน เรื่องผมเก็บ อี เอ็กซ์ พี จากตรงนั้นได้ค่อนข้างเยอะ ก็จะมีอีกด่านหนึ่งที่ผมเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะเหมือนกันก็คือ story สองที่จะใช้ทางด้านของไอ้ตัวนี้ครับฟรีเลนในการแบก แล้วก็จะใช้คู่หูนะครับ คู่หูก็คือตัวสีดาวนะครับ ก็คือถ้าเป็น story สองผมจะแนะนำให้ใช้เป็นนารูโตะกับซาสึเกะสีดาวนะครับ ซึ่งมันเก่ง แล้วก็ถ้าเป็น story สามก็จะเป็นซันจิกับลูฟี่นะครับทุกคน แต่ story สี่กับ story หนึ่งผมยังไม่รู้จะหาคู่ combo ไหนมาเล่นนะ story หนึ่งอ่ะมันง่ายทุกคนมันอะไรก็ได้อะแต่ว่า story สี่อ่ะมันต้องแบบอาจจะยากนิดนึงนะ ก็ story หนึ่งก็แนะนำเป็นสีเขียวครับก็คือผมก็ใช้อุนคิโอล่าในการเล่นนะทุกคน แต่ว่าโกคูก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันแพ้ธาตุแค่แค่แพ้ธาตุนะแค่นั้นจริงๆนะทุกคน อ่ะ Super God โกคูผมโอเคละต่อไปผมจะ ต่อไปจะดูฟรีเรนนะทุกคน ซึ่งผมเห็นท่าคร่าวๆมาแล้ว ผมก็ไม่ได้เวอร์วังเหมือนช่องอื่นๆนะทุกคน ผมก็แบบเพิ่งเล่นอะไรเงี้ย ไม่ได้เติมไม่ได้อะไรก็แบบ ก็ลองผิดลองถูกไว้นะคนอ่ะดูท่าก่อนนะ เป็นท่าแบบเหมือนเบิก เหมือนเป็นการปล่อยพลังอะไรก็ไม่รู้ของมันนะทุกคน โอเค ต่อไปจะเป็น new move นะ ซึ่ง damage กับ กับไอระยะก็จะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมต้องรีบอ่านนิดนึงนะ เพราะว่าผมต้องไปช่วยงานต่อนะครับทุกคน ซึ่งมันไม่ได้มีเวลา ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมง ผมคิดว่าเสร็จอีกทีนึงน่าจะมา เกือบเกือบห้าโมงแล้วผม จะต้องมาลง พอถึงห้าโมงผมต้องมาลงซองจินบูต่อเออ พยายามข้างนี้กับชันชิดแล้วหกโมงผมก็ต้องไปลงให้เพื่อนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเวลาเร็วไปหรือเปล่า แต่ผมก็ นั่นแหละอ่ะดูท่าใหม่กันก่อนนะ เป็นการปล่อยพลังสีม่วงๆออกจากกระทาของมันนะทุกคน ซึ่งท่านี้เราเคยเห็นกันมาแล้วนะทุกคน อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น new move นะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่า ascension อยู่ที่ขั้นไหนนะ ลืมแล้วนะทุกคน โอเค ก็เปลี่ยนครับ อุ้ยไหมอุ้ย วงยังไง อุ้ย เชี่ยอุ้ยเฮ้ยอันนี้เวอร์ damage เยอะจังนะ เกรด max ก็ วงอย่างใหญ่ทุกคน วงอย่างใหญ่ damage ก็เยอะ แต่ว่าตีช้าก็ผมไปดูมาก็ ผมเลือกผมสำหรับฟรีนะ ผมเลือกสายสสไอสส speed อ่ะ หรือว่าตีไปนั่นแหละทุกคนจะเรียกเป็น speed แล้วกันนะผมไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีอะไร range อ่ามีอ่ะ damage range แล้วก็ speed แล้วกันนะ ระยะความเร็ว damage ความแรงความแรงนะ เอา วางบนต้นไม้ ก็แนะนำนะครับ คิดว่า โอเค ตัวหนึ่งอยู่ที่ห้าหมื่นสองพัน สองร้อยยี่ห้าป่ะ ไม่รู้นะทุกคน คณิตผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมคิดแม่นหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เพราะว่า เอาละใช่ครับทุกคน โกคูอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับ เราเคยบอกไปแล้วนะ รายละเอียดของโกคูผมบอก อี พี ที่แล้วนะ อี พี นี้ผมแค่มาดูท่าของโกคูเฉยๆแต่ว่าฟรีเลนเนี่ยผมจะอธิบาย เยอะนิดนึงครับ อ่ะฟรีเลนก็ อ่ะสีส้มนะครับ ชนะสีม่วงก็คือชนะ ตัวของซองจินวู ซึ่งมันจะเป็น เขาเรียกว่าไง เป็นแบบ ลายไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า อี พี หน้าเราจะลงซองจินวูกัน แล้วก็จะเอาตัวนี้แหละไปตบมันนะตบ ซึ่งตัวนึงใช้ห้าหมื่นสองซึ่งมันไม่แพงนะทุกคน แต่ว่า wave หนึ่งอาจจะวางได้แค่ตัวเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะอยู่ที่ขั้นที่ใกล้ตันอะขั้นใกล้ max อะแล้วก็ wave สองนะอาจจะวางได้ครบละสี่ตัว เน้นๆ เอ้ยพี่เดนวางได้สามตัวปะเออใช่ครับวางได้สามตัวนะโกคูวางได้สี่ครับทุกคน โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้ นอกจากการ อีโวฟรีเรนของอ้ายนะครับทุกคน เฮ้ยแม่งเอ้ย ก็ นั่นแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยวันนี้ผมไปละครับ บุยบุยขออนุญาตลง story เก็บ loot วอย loot ก่อนนะครับ ผมจะฟาร์มของ ไม่ได้ฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์มของแต่ผมแค่มาลองเฉยๆโอเค เรื่องวงมันก็ค่อนข้างใหญ่ แล้วมันก็บอกบอก bye bye แล้ว แต่มันก็ยังไม่ไปนะ โอเค ก็นั่นแหละไปแล้วครับ บ๊ายบาย